มาทบทวนดูเรื่องสังสารวัฏอีกทีหนึ่ง นะ อันนี้พระองค์อธิบายในช่วง ภัททกัป ของพระองค์เนี่ยที่มี พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ย สี่พระองค์ นะ ก็คือพระพุทธเจ้า นามว่า กกุสันทะ โกนาคมนะ กัสสปะ นะ แล้วก็ โคตมะ นะตัวพระองค์เอง อันนี้พระองค์ก็เทียบกับ ภูเขา เวปุละบรรพต นะ ที่ มนุษย์ในแต่ละยุคของผู้เจ้าเนี่ยเดินขึ้นลงภูเขาเนี่ย ใช้เวลาสั้นลงสั้นลง นะ ซึ่งสี่ยุคของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมี อายุของมนุษย์ที่ต่างกัน ช่วงของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ นะ มนุษย์จะอายุ สี่หมื่น ปี พระพุทธเจ้า นะ โกนาคมนะเนี่ยอายุ สามหมื่น ปี นะ แล้วพระเจ้า กัสสปะเนี่ยอายุ สองหมื่น ปี จากนั้นก็ หลุดมาอายุร้อยปีเลย นะ คือช่วงของพระองค์นะก็เป็นสี่พระองค์ อันเนี้ยผู้เจ้าเรียกภัททกัปนะอืม ตอนนี้ เอ่อ เรามาดูว่า <coughs> รายละเอียดพระองค์ว่าอย่างไร นะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา พิจารณากันว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ภิกขุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุด เบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุละบรรพตนี้ ได้ชื่อว่าปาจีนวังสะ ภูเขาเนี้ยสมัยนั้นชื่อว่าปาจีนวังสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์ได้ชื่อว่า ติวาติวรา หมู่มนุษย์ชื่อว่าติวรามีอายุประมาณ สี่หมื่น ปี หมู่มนุษย์ชื่อว่าติวรานี้ ขึ้นปาจีน วังสะ บรรพตคือขึ้นภูเขาชื่อเนี้ย ซึ่งแต่ก่อนชื่อเวปุลละเนี่ยนะแล้ว ในยุคนั้นเนี่ยชื่อปาจีนวังสะเนี่ย ใช้เวลาเป็นเวลาสี่วัน ลงก็เป็นเวลาสี่วัน สมัยพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่า กกุสันทะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่ากกุสันทะ มีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศ เป็นคู่เจริญ ชื่อว่าวิทูระและสัญชีวะ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั้นแล อันตรธานไปแล้ว หมู่มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ ไม่น่าชื่นใจอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น พระองค์ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ภูเขาเวปุลละนี้มีชื่อว่าวงกฏ สมัยนั้นแล หมู่มนุษย์มีชื่อว่าโรหิตัสสะ มีอายุประมาณ สามหมื่น ปี มนุษย์ชื่อว่าโรหิตัสสะ ขึ้นวงกฏบรรพต เป็นเวลาสามวันลงก็เป็นเวลาสามวัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ทรงพระนามว่าโกนาคมนะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าโกนาคมนะมีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศคู่เจริญ ชื่อว่า พิยโยสะและอุตระ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิดชื่อแห่งภูเขานี้แลอันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นทำกาละไปแล้ว พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งหลาย พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น นี่สองช่วงนะ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ย นะ ช่วงแรกเนี่ยภูเขาเวปุลละบรรพตเนี่ยชื่อว่าปาจีนวังสะบรรพต นะ มนุษย์ชื่อติวราใช้เวลาขึ้นสี่วันลงสี่วัน นะ ขึ้นภูเขาปาจีนวังสะ ผู้เจ้าชื่อกกุสันทะมาตรัสรู้ ผ่านมาปุ๊บ อีกระยะหนึ่ง นะการเวลาผ่านมาภูเขานี้ก็ชื่อ วงกฏ นะ เวปุลละในยุคนี้ชื่อวงกฏ มนุษย์อายุ สามหมื่น ปี นะหมู่มนุษย์นี้ชื่อโรหิตัสสะ ใช้เวลาขึ้นสามวันลงสามวัน นะ <coughs> สมัยนั้นผู้เจ้าชื่อว่าโกนาคมนะ มาตรัสรู้ ตอนนี้ดูต่อมาพระองค์บอกภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าสุปัสสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์ชื่อว่า สุปิยา หมู่มนุษย์ชื่อว่าสุปิยามีอายุประมาณ สองหมื่น ปี หมู่มนุษย์ชื่อที่ชื่อว่าสุปิยาขึ้นสุปัสสะบรรพต เป็นเวลาสองวันลงก็เป็นเวลาสองวัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นามว่ากัสสปะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก อรหันตสัมมาสัมพุทธะนามว่ากัสสปะ มีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศคู่เจริญ ชื่อว่าติสสะและภารทวาชะ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิดชื่อแห่งภูเขานี้นั่นแล อันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ เพียงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ภิกขุทั้งหลายก็บัดนี้แล ในการบัดนี้ปัจจุบัน ภูเขาเวปุลละนี้มีชื่อเวปุลละทีเดียว ก็บัดนี้หมู่มนุษย์เหล่านี้มีชื่อว่ามาคทะ หมู่มนุษย์ที่ชื่อมาคทะมีอายุน้อย นิดหน่อย ผู้ใดมีชีวิตอยู่นาน ผู้นั้นมีอายุเพียงร้อยปี น้อยกว่าบ้างเกินกว่าบ้าง หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะขึ้นเวปุลละบรรพตเพียงครู่เดียวลงก็เพียงครู่เดียว บัดนี้อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นี้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ก็เราแลมีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศคู่เจริญชื่อสารีบุตรและโมคคัลลานะ ภิกขุทั้งหลายชื่อแห่งบรรพตนี้จักอันตรธาน หมู่มนุษย์เหล่านี้จักกระทำกาละ และเราก็จักปรินิพพาน ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ ไม่น่าชื่นใจอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้ พอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อ จะหลุดพ้นดังนี้ พอช่วง สามหมื่น ปีก็ลงมา สองหมื่น ปี นะ มนุษย์อายุ สองหมื่น ปีพระเจ้านามว่ากัสสปะ อุบัติขึ้นในโลก หมู่มนุษย์หมู่มนุษย์ชื่อสุปัสสะใช้เวลาขึ้นลงเวปุลละบรรพตเนี่ยสองวันลงสองวัน ขึ้นสองวันลงสองวัน แต่พอมาบัดนี้ภูเขาเวปุลละชื่อเวปุลละ นะ ในปัจจุบันเนี่ยหมู่มนุษย์ชื่อมาคทะเนี่ยใช้เวลาขึ้นลงเนี่ยขึ้นครู่เดียวลงครู่เดียว นะ ก็ แสดงว่า ภูเขาเนี่ยน่าจะเตี้ยลงไหม น่าจะเตี้ยลง ก็เลยคิดว่าถ้า ถ้ามนุษย์เป็น เป็นตัวคงที่ ก็คือร่างกายของมนุษย์ไม่ได้ใหญ่โตไป กว่าปัจจุบันนี้มากมายนัก นะ อ่า ถ้ากับภูเขาก็เตี้ยลง เพราะ เวลาในการขึ้นลงภูเขาเนี่ยลดลงเรื่อยๆลดลง แต่ถ้ามนุษย์แต่ก่อน ตัวโตใช่ไหม อ่า มนุษย์ตอนนี้ตัวเล็ก นะถ้าภูเขาถ้าภูเขาเท่าเดิม ใหญ่เท่าเดิมสูงเท่าเดิม น่าจะใช้เวลาในการขึ้นมากขึ้น เพราะถ้าคนตัวเล็กลงนะ แล้วภูเขาเท่าเดิมมันก็จะต้อง ใช้เวลานานขึ้นใช่ไหม ในการขึ้น นี้เราก็เลยพิจารณาว่าภูเขาน่าจะเป็นตัวที่ลดลง นะ ทีนี้การลดลงของภูเขาก็ เป็นได้ หลายแบบแบบหนึ่งอาจจะ ภูเขามันทรุดตัว นะเหมือนกับเกาะในมหาสมุทรมันจมลงไปโผล่ขึ้นมานะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือดินมันทับถมขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ภูเขามัน มันเหมือนเตี้ยลง ซึ่ง ข้อสันนิษฐานที่ พื้นมันสูงขึ้นเนี่ย ก็เราอาจจะดูใน ใน ที่ สถานที่ต่างๆของอินเดียเนี่ย นะแต่ละที่เนี่ยต้องขุดลงไปในดินนะเจอซากกำแพงเจออะไรต่ออะไรนะ อย่าง เมืองมคธก็แต่ก่อนเป็นบ้านเมืองที่มีคนมากมายแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นป่าไปหมด ทุกอย่างมันเหมือนจมอยู่ในดินหมดแล้ว หรืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของเราก็จมอยู่ในดินนะ ขุดลงไปก็เจอโครงกระดูกเจอ กระทะเจอหม้อเจอทัพพงทัพพีช้อนอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะ ก็ลงไปลึกเป็นเมตรอย่างนี้นะ <coughs> ทีนี้ใน ทำให้เราทราบอีกอย่างว่า ภูเขาลูกเดิม นะณที่เดิมมีพระพุทธเจ้ามา สี่พระองค์ ยังเป็นโลกใบเดิม นะ และคำว่าภัททกัปของพระพุทธเจ้าเนี่ยเท่ากับ กัปนี้ โลกใบนี้ นะยังเป็นโลกใบนี้อยู่ นะ แล้วถ้าเราไปดูอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ย นะ พระเจ้าจะอธิบายเรื่องความ ล่มสลายของกัป และความเจริญขึ้นแห่งกัป ซึ่ง การเจริญขึ้นแห่งกัปก็จะทำให้เกิดดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาว ระบบต่างๆกลางวันกลางคืน มีมนุษย์เกิดขึ้นมนุษย์เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรพระเจ้าจะอธิบายอย่างใน ถ้าเราใช้คำว่าง้วนดินแล้วคีคำนี้ไปอ่านพระสูตรนี้ก็จะ เห็นตั้งแต่ความ เจริญขึ้นแห่งกัปและความล่มสลายแห่งกัป เท่ากับว่าการเจริญขึ้นหรือการล่มสลายแห่งกัปเนี่ย เป็นการล่มสลายของ ของระบบดวงดาวของจักรวาลกาแล็กซี่นี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีการเจริญขึ้นมาใหม่ นะมีระบบนี้ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง นะ เท่ากับว่าอันเนี้ย คือกัปหนึ่งนานมาก นะ ทีนี้ถ้าเก้าสิบเอ็ดกัปถอยไปก็คือ วงรอบเนี่ย นะล่มสลายและเจริญเก้าสิบเอ็ดวงรอบนะอืม โหนานมหาศาล นะพุทธเจ้าบอกเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีมาเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดวงรอบที่แล้วอย่างเงี้ย พุทธเจ้ามาเกิด แล้วก็กัปที่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ย พุทธเจ้านามว่าสิกขี ก็เท่ากับหลุดลงมาร่วมประมาณหกสิบกัปใช่ไหม อ่า หกสิบกว่าวงรอบพุทธเจ้าเพิ่งมาเกิดอีก และในในกัปนั้นก็มีพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง แล้วหลุดมาก็คือภัททกัปนี้ ภัททกัปนี้สี่ ซึ่งภัททกัปนี้ ทีแรกเราก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นหลายกัปหรือเปล่าแต่ในช่วงหลายกัปเนี่ยถูกเรียกว่าภัททกัป แต่ถ้าผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นการยืนยันว่าคำว่าภัททกัปเนี่ยหมายถึงยังเป็นกัปเดียวเพราะเป็นภูเขาลูกเดิม ที่ คนขึ้นลงเนี่ยใช้เวลาเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะอ่า เนี่ย อันนี้ก็ก็ให้ดูเวลา อ่านพระสูตรเนี่ย ก็ลองพิจารณาด้วยมีความลึกซึ้งแยบคายอยู่ในนั้น และถ้าเรา เราได้เจอหลายพระสูตรเนี่ยเราจะเห็นถึงความเชื่อมโยงสอดรับแล้วก็ พระสูตรก็จะอธิบายซึ่งกันและกันไป นะ เราจะได้เห็นภาพครอบคลุม ทั้งหมดไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ไปดู เรื่องของ <coughs> ลงรายละเอียดในเรื่องของ ในภพที่เราเคย ถูกฆ่าตัดคอกัน นะ พวกเราทุกคนเนี่ยเคย เกิด แล้วถูกฆ่าตัดคอ อาการของการถูกฆ่าตัดคอเนี่ยอยู่ในภพใดบ้าง นะ อ่าอันนี้เป็นอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมา ซึ่งถูกตัดศีรษะ โดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมทราบ ธรรมะตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกข้าพระองค์ผู้ท่องเที่ยวไปมาซึ่งถูกตัดศีรษะ โดยกาลนานนี้แหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย ภิกขุทั้งหลายถูกละถูกละ พวกเธอทราบธรรมะที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ถูกแล้ว โลหิตที่หลั่งไหลออกของพวกเธอผู้ท่องเที่ยวไปมาซึ่งถูกตัดศีรษะโดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นโคซึ่งถูกตัดศีรษะตลอดกาลนาน นะ โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย เมื่อเธอทั้งหลายเกิดเป็นกระบือ ซึ่งถูกตัดศีรษะตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอทั้งหลายเกิดเป็นแกะ เกิดเป็นแพะ นะอันนี้เขาก็ย่อผู้เจ้าจะตัดทีละอันทีละอันนะ นี่เขาย่อมีอะไรบ้างเป็นแกะ เป็นแพะ เป็นเนื้อ เป็นสุกรเป็นไก่ จากนั้นผู้เจ้าก็ตรัสต่อว่า เมื่อพวกเธอถูกจับตัดศีรษะโดยข้อหาว่าเป็นโจรฆ่าชาวบ้านตลอดกาลนาน โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละมากกว่า แสดงว่าพวกเราก็เคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน นะนอกจากเดรัจฉานแล้ว นะแล้วเดรัจฉานแต่ละภพแต่ละภพนี้ก็นับไม่ถ้วนนะ เพราะผู้เจ้าตรัสแต่ละอันเลยใช่ไหมสมัยเป็นโคเป็นกระบือ แค่เป็นโค อย่างเดียวนะสัตว์นี้ประเภทเดียวก็ เลือดมากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระบืออย่างเดียว เลือดก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรนะแพะอย่างเดียว ที่ถูกตัดคอเลือดก็มากกว่ามหาสมุทร โหสังสารวัฏนี่ยาวไหม คือแค่คติเดียวก็ก็ยาวสุดๆแล้วอ่ะนี่กี่ชนิดนะกี่ชนิดกี่ชนิดใช่ไหม เออ ไอ้พวกนี้ก็คือเดรัจฉานทั้งนั้นใช่ไหม จากนั้นเนี่ยเราเคยถูกฆ่าตัดคอ เพราะเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน นะ แสดงว่าทุกคนเคยเป็น นะเคยถูกฆ่าตัดคออดีตตัวเองเนี่ย นะเป็นนักโทษถูกประหารด้วยการฆ่าตัดคอมาแล้ว นะ แล้วก็ มาก ขนาดว่าบ่อยขนาดว่า เลือดที่ไหลออกจากคอเพราะถูกฆ่าตัดคอเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทร เอาเฉพาะภพมนุษย์ที่นานๆเกิดทีนะ นานๆเกิดทีนี้ก็สุดๆแล้วนะผู้เจ้าแต่ละพระองค์เกิดเนี่ยเราถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหม นานขนาดเนี้ยยังบ่อยขนาดที่ว่ารวมเลือดแล้วเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทร โอ้โห สังสารวัฏนี่ไม่ต้องดูเลยใช่ไหม พระเจ้าบอกไม่ต้องดูเลย นะ ไม่พอนะ พระเจ้าบอกว่า เมื่อพวกเธอถูกจับตัดศีรษะ โดยข้อหาว่าเป็นโจรคิดปล้น นะ อันที่สองนะมันนั้นเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน นี่เป็นโจรคิดปล้นก็ถูกตัดศีรษะ รวมเลือดแล้ว มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นะ อ่านี่ยกกรณีตัดศีรษะอย่างเดียวแล้วก็ตัดศีรษะในภพใดบ้างภพนี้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  แต่ละภพก็พูดสมบูรณ์ในแต่ละภพใช่ไหม ว่าภพนี้ก็เลือดมากกว่าน้ำมหาสมุทรเนี่ยแต่ละอันแต่ละอัน โดยข้อหาว่าเป็นโจรประพฤติผิดภรรยาของผู้อื่น ตลอดกาลนาน เท่ากับว่าสามข้อนี้คือ ฆ่าขโมย ประพฤติผิดในกามศีลห้าสามข้อแรกจริงไหม อืม เป็น กายทุจริตใช่ไหม อืม เห็นนะ โลหิตที่หลั่งไหลออกนั่นแหละ มากกว่า น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย นี่พระเจ้าก็จบแค่นี้ นะ สกัดเดรัจฉานแล้วขึ้นมากับบุคคลทุศีลสามข้อแรก นะ แล้วแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยก็คือ เลือดเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสิ้นเลยใช่ไหม ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่พระเจ้าตรัสบอกตั้งแต่ เป็นโคเป็นกระบือเป็นแกะเป็นแพะเป็นเนื้อเป็นสุกรเป็นไก่ โคกระบือ แกะแพะ เนื้อสุกรไก่เจ็ดละ แล้วคนอีกสาม เจ็ดแปดเก้าสิบสิบ ยกตัวอย่างมาให้สิบ ในสิบเนี่ยแต่ละอันก็คือ เลือดมากกว่าน้ำมหาสมุทร เพราะนับไม่ไหวแล้ว นี่ยังไม่รวมภพเทวดาไม่รวมภพเปรตวิสัย ไม่รวมภพที่เราเป็นสัตว์นรก ใช่ไหม โอ้ ใครนั่งดูสังสารวัฏก็โง่แล้ว นะ พระเจ้าถึงบอกอย่าไปดูอย่าไปดูเลย นะไม่มีจบนะ เออใช่คนดูตายก่อน ดูไปดูมาตายขนาดดูได้วันละแสนกัปนะ เออยังไม่หมดนั่งดูตลอดทั้งร้อยปีสังสารวัฏก็ยังมีให้ดู นะอืม อ่าเนี่ยพอเก็บรายละเอียดแล้วก็เยอะนะเวลาเราอ่านผ่านๆเนี่ย มัน จะไม่ได้ใคร่ครวญเนี่ยยังไม่ไม่สนุกนะ อันนี้ใคร่ครวญแล้วเราจะเห็นว่าโอ้โหมีความลึกซึ้งนะ เราก็จะเห็นความไกลของสังสารวัฏเนี่ยไกลมากอืมไกลมาก ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ